วันนี้จะพาไปดูถ้ำแมลงสาบใหญ่ที่สุดในโลก โอ้โห บ้านเราว่าเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคด้วย แต่ถ้าคุณได้เข้าไปในถ้ำโคแมนตงเคฟ ดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหน มีแมลงสาบมากกว่า หนึ่งพัน ล้านตัว โคแมนตงเคฟ คือถ้ำแมลงสาบใหญ่ที่สุดในโลก มันไม่แค่ใหญ่ แต่ว่ามีแมลงสาบมากกว่า หนึ่งพัน ล้านตัว นี่คือฐานทัพใหญ่ของแมลงสาบ และพวกมันน่ะมีมากกว่าพันล้าน เตือนก่อนที่จะดูคลิปว่า ถ้ากลัวน้องปีเตอร์มากๆ อย่าได้ไปต่อ และปิดหน้านี้ แต่มันเยอะโคตรๆ ถ้าอยากดูจริงๆก็แข็งใจไว้ มันอาจจะดูสยอง แต่ก็มีความสวยงามอยู่บ้าง ถ้ำแห่งนี้อยู่ที่โกมันตังในรัฐซาบา ประเทศมาเลเซีย เอาล่ะ มาดูกันเลย ที่มันถูกเรียกว่าถ้ำแมลงสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่ามันมีโคตรเยอะ มีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านตัว ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว รัฐบาซา ประเทศมาเลเซีย รัฐเนี้ย ใครที่ชอบไปตกปลา จะรู้ว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงเท่าไหร่ นอกจากในถ้ำจะมีแมลงสาบมากมายแล้ว มันก็ยังมีสัตว์อื่นๆด้วย เช่น ค้างคาว หนู ด้วง และบางโซนของถ้ำจะเป็นที่อยู่ของนกนางแอ่น ถ้ำเนี้ยผลิตรังนกที่มีสีขาวคุณภาพสูง ถึงแม้ว่าจะเป็นรังสีแปลกๆอย่างสีดำอยู่บ้างก็ตาม ถ้ำนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงเฉพาะแมลงสาบ แต่มันมีชื่อเสียงเรื่องรังนกด้วย แต่ว่าพอเขานำมาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและส่วนของแมลงสาบค้างคาว จะเข้าถึงได้ง่าย เพราะในส่วนของรังนกคือส่วนต้องห้าม ของเขาที่ว่าเยอะเลยนะคะ ถ้ามาดูบ้านเราตรงไหนที่มีกระจุกพวกรวมกันอะ เออเหอะ อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ